วันนี้ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมครับมีอนาคตในการเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเดิมพันเลยนะครับใน90นาทีนี้ทุกอย่างกลับมาเสมอและเท่ากันทั้งหมดครับทั้งประตูได้เสียแต้มรวมไปถึงตัวผู้เล่นนะครับไทยจะได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา เกมเริ่มครับไทยได้เขี่ยลูก เปิดยาวขึ้นมาโอ้มีน้ำขังอยู่บนพื้นสนามด้วยนะครับไม่แต่จ่ายไปติดครับออกบอลมาภัทรนันท์ ให้มาที่พิเชียธิดาครับทะลุช่องหลุดเดี่ยวมามีธงครับลูกนี้โอ้พอชมพูหลุดก็ไปยิงแต่ว่าไม่ได้ครับธงยกขึ้นมาแล้วครับ เจอซ้อนอยู่ครับมานิชาไปเองแล้วยิงจังหวะนี้เข้ามือทิฟฟานี่ครับโอ้โหคนละหมัดเหมือนกันครับ กาญจนาพรครับ เปิดไปที่ว่างเคลียร์มาแถว2เป็นเสาวลักษณ์มองไปที่ภัทรนันท์ครับ เลี้ยงจี้เข้าไปภัทรนันท์มาอีกแล้วแล้วเปิดหักข้อจ่ายเอาฉลับจังหวะนี้โอ้โห ยิงไม่เต็มเท้าครับจิราพรมงคลดี มาอีกทีครับเสาวลักษณ์ได้จบอู้ยังเคลียร์มาได้ แล้วได้โอกาสยิงชัชวันอู้ชนเสา ลูกนี้เกือบไปครับโอ้โห
เดี๋ยวมาดูนะคะนี่เป็นจังหวะพัฒนานันท์ คือเสาวลักษณ์พลาดโอกาสแล้วแล้วก็ เขี่ยบอลต่อให้เพื่อนนะคะแต่แหม
เหมือนฉลับนิดนึง
นี่จังหวะน่าเสียดายโดน
โอ้ยผมว่ามันไม่โดนไม่ฉลับคนแล้วฉลับพื้นมันเป็นหลุมตรงนั้น
ยอดย่า คือจริงๆถ้าเปรียบเทียบการเปลี่ยนตัวเนี่ยไม่รู้ว่าอิเคดะอาจจะเลือกซื้อแผนความฟิตเอาไว้ด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าจากเกมที่แล้วอินเดียเปลี่ยนมาแค่3ตัว
ครับ มาอีกทีครับให้มาตรงกลางโอ้มีตัวสอดขึ้นมาแล้วตั้งป้อมยิงจังหวะนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหยิงสวยจริงครับลูกนี้เป็นอินเดียขึ้นนำก่อนครับจากซังกิต้าบาร์ฟอร์ โอ้โหช็อกเลยลูกนี้
มาดูนะคะ เป็นจังหวะที่ได้บอลมาจากเพื่อนแล้วก็ไม่แต่งเลยแล้วก็ยิงไกล มาออกแต่งหนึ่งจังหวะนะคะแล้วก็ซัดด้วยขวาเข้าไปคือทิฟฟานี่พยายามจะกระโดดแล้วนะแต่ไปไม่ถึงบอลนะคะเจ้าตัวเล็ง
จริงๆ ไม่มีตัว cover นะครับคนที่ตามมา
ค่ะ
cover คือเสาวลักษณ์ที่อยู่ข้างหลังเลยครับมิดฟิลด์เราหลงตำแหน่งหมดครับจังหวะนี้ มาอีกทีครับจังหวะนี้ โอ้แล้วพาไปเองสวยครับเปิดกลับเข้ามาได้บ่งด้วยแถว2อินเดียเก็บได้ครับลูกนี้คือหลังกลับมา แล้วเปิดกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งพักอกเอ้าพักอกแล้วโดนยิงอุ้ยอย่าไปโดนอย่าโดนโอ้โหลูกนี้ทิฟฟานี่ครับยังล้มตัวเซฟได้ล้นไปหมดแล้วครับทีมชาติไทยโอ้โหเล่นยากไปเองครับ
เราอาจจะต้องจูนความมั่นใจกลับมานะคะพออินเดียได้มีโอกาสครอบครองนะคะกลายเป็นว่าเกมรับของเราสื่อสารกันไม่ติดค่ะ
กาญจนาพรเปิดขึ้นไปครับติดผู้เล่นอินเดีย และดีดขึ้นมาครับ จิราพรตามไปแย่งแล้วยิงอีกแล้วลูกนี้ฉลับแล้วเสียบอุ้ยปัดได้ครับจะซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห ลูกนี้จิราพรมงคลดีครับเกือบเสียบใต้คานครับ จิราพรเนี่ยคำทางไปอยู่ครับออกมาที่ภัทรนันท์สั้นๆ สุภาพรอินทรประสิทธิ์ครับกลับมาที่ภัทรนันท์แน่นแล้วตอนนี้ ให้มาที่จิราพรแล้วออกมาที่ภัทรนันท์สวยครับสอดขึ้นมาแล้วเปิดจังหวะนี้เข้าชาร์จโอ้ยิงอีกทีนึงพอจะบูโอ้โห จังหวะไขว้จังหวะแรกไม่ดีครับแล้วได้ซ้ำแต่ก็ไม่ตรงกรอบเพราะหลักมันไม่มีแล้วครับลูกนี้
แก้ทางมาดีแล้วมาจากพลอยชมพูนะคะแล้วก็ให้พัฒนาทันวิ่งทำทางมาคัตแบ็กกลับมาอุ้ยเจ้าตัวเกี่ยวบอลไม่ติด แล้วมันมาชนขาซ้ายตัวเองพอจะยิงก็เลยประตูไปเรียบร้อย
คือแววทรงนี้เล่นต่างประเทศสบาย มาอีกทีครับบอลมาอยู่ที่ชัชวันครับเปิดเข้าไปวัดกันที่จังหวะนี้เอาแล้วบอลเลยเอาเรียบร้อยเลยครับตีเสมอเป็น1-1ครับชัชวันรอดทองครับลูกนี้ โอ้โหมาเร็วครับในช่วงไม่ถึง5นาทีของครึ่งหลังครับ
มาดูจังหวะการประสานงานค่ะขึ้นเกมมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายจากชัชวรรณรอดทองนะคะโอ้โดนพี่ยี่ไหม
ไม่โดนนะแต่บอลตกพื้นไม่โดนครับอุ้ยเหมือนจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูช้ากว่านี้นิดนึง
เอ้ย
คือถ้าโดนเนี่ยสะกิดเปลี่ยนทางนิดเดียวครับเดี๋ยวดูมุมนี้ ไม่โด
ไม่โดน
นครับแต่ว่าประตูของอินเดียมาบังเสาแรก พอบอลตกไปเสาสองแล้วมันฉลับออกไปเนี่ยกะไม่ทันแล้วครับแต่ลูกนี้ถือว่าเป็นประตูสำคัญครับ
โอ้
โอ้โหมาในช่วงเวลาที่พอดีพอดีเลยครับปณิธา ซ้ายมีครับ ชัชวัน ยัดเข้าไปเสาวลักษณ์ให้มาณัฐวดีแน่นไปหมดครับตอนนี้ณัฐวดีกระดกขึ้นมาให้พลอยชมพูเกี่ยวบอลลงได้แล้วเปิดกลับเข้ามาตัวไกลแปรลูกนี้โอ้ยชนเสาโอ้โหยังไม่ได้ครับลูกนี้กาญจนทัศน์ครับชนเสาเต็มๆเลยโอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าจังหวะยกนี้ก็ต้องชื่นชมแอมแปร์นะคะแล้วก็พลอยชมพูตัดกลับมาได้แล้ว จิ้มยังไงให้ได้เสา
เสามันประมาณสัก เส้นรอบวงมันประมาณสัก
ก็หนึ่งฝ่ามือ
30 เซนน่ะ พิเชยธิดาครับ ออกไปซ้ายแม่นด้วยครับวิรัญญา ตามมารับครับวิรัญญาเลี้ยงจี้เข้าไปวิรัญญาแตะผ่านมาหนึ่งแล้วยิงเองเลยลูกนี้โอ้ย เฉียวคานไปนิดนึงครับวิรัญญาแกร่งกสิกรรมนิดเดียวลูกนี้
มันข้ามคานออกไปหน่อยเดียวนะคะสับหลอกแล้วแต่งด้วยขวา ซัดด้วยขวาเข้าไปนะคะ
ทุ่มเร็วมาครับมานิชา โอ้โห
โอ้
ท้าดวลแล้วครับเจอกับกาญจนาพรมานิชาสับหลอกแล้วแตะจังหวะนี้พยาริยังเร็วแล้วตามไปแย่งมาได้มานิชายิงเลยครับโอ้โห
โอ้
บอลทรงเดิมครับไทยต้องดักให้ได้นะครับ
ตัวที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาด้วย
ใช่มาอีกครั้งนึงครับจังหวะนี้ พิเชยธิดาให้ไปที่เสาวลักษณ์ลองยิงโอ้โหมันไกลไปหน่อยครับจะให้เข้าแบบนี้มันยากครับ
โอ้
แต่ก็ต้องรีบยิงแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนแย่งแล้ว กำแพงสองคนครับ มานิชายิงจังหวะนี้ชกออกมาได้แล้วจะซ้ำกับอินเดียซ้ำอัดเข้ามาอีกทีไม่เข้ากรอบครับโอ้โหลูกนี้ ยังดีครับที่ไม่เสียสมาธิครับทิฟฟานี่สอนเผ่า เปิดโค้งเข้ามาครับแล้วโหม่งจังหวะนี้เอ้า
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหอินเดียขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1จากคนเดิมครับโอ้โหเป็นซังกิต้าบาร์ฟอร์ครับลูกนี้ออกมาพลาดครับ โอ้โหกลายเป็นประตูขึ้นนำของอินเดีย
คนดีคนเดิมเลยนะคะของอินเดียจากจังหวะลูกเตะมุมนะคะ บอลดูคลุกคลิกแย่งแล้วโอ้โห คือ ทิฟฟานี่ก็มาอยู่ที่เสาไกลนะคะกะปัดจังหวะนี้แต่มาเจอซังกิต้าเก็บตก โขกเข้าไปเน้นๆไม่มีใครแต่แหมสุภาพรอยู่ตรงนั้น
มันออกมาไม่ถึงครับทิฟฟานี่ลูกนี้มันเปิดไปที่เสาไกลแล้วหม่งย้อนกลับมาเข้าสู่เลยครับ
เขาไม่ให้เราเป็นกลางเอ้ยให้เราไม่ให้เชียร์หรอ
เชียร์ได้เชียร์ได้ คือแต่แบบเห็นแล้วมัน
มัน
เอาจังหวะนี้มาทีอย่าโดนนะอย่าโดนทิฟฟานี่อย่า
โอ้
บังโอเค ไม่เป็นไรครับลูกนี้ โอ้โหเกือบโดนอันจูครับ วิรัญญาให้มา เสาวลักษณ์ดีดต่อมาครับ
ช่วงนี้
มาแล้วครับกัญญนัทคนเดียวกัญญนัทเจอหลายด่านครับให้ไปที่เสาวลักษณ์แล้วตั้งป้อมยิงจังหวะนี้โอ้โห ไอเดียดีแล้วครับเหลือแค่ปฏิบัติตอนนี้ โอ้ กัญญนัทออกไป วิรัญญามาหน่อยน้องอิมมาหน่อย โยกเข้าขวามาอีกที ณัฐวดีเปิดเข้าไปแล้วมงจังหวะนี้โอ้ โอกาสแรกของกัญญนัทเลยครับ ไม่เป็นไรตะกี้นอนนาน เปิดขึ้นมาต้องได้กาญจนทัศน์มงมาเสาวลักษณ์โอ้ย
อุ้ยอาจารย์อย่าเพิ่งยก
จานใจเย็นโอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อยครับทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอินเดีย1-2นะครับอินเดียได้2ประตูจากซานิก้าบาร์ฟอร์ครับนาทีที่30นาที70นะครับ75ครับขออภัย ก็เป็น2ประตูชัยของอินเดียนะครับส่วนไทยเนี่ยตีเสมอจากชัชวาลลอดทองนาที48ครับก็ทำให้อินเดียคว้าตั๋วใน ชิงแชมป์เอเชียหนนี้ไปนะครับส่วนนี้ไทยตกรอบนะครับ ก็ทัวร์นาเมนต์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะครับอย่างน้อยก็ซีเกม
ค่ะ
<laughs> ปลายปีนี้ โอ้โหพยายามเต็มที่แล้วครับแต่ว่าวันนี้
พวกเธอสู้สุดใจ
แพ้ความผิดพลาดใช่เราผิดพลาดเยอะกว่าครับก็พลาดโอกาสในการไปเล่นชิงแชมป์เอเชียไปนะครับ